สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอธิบาย rebate lot นะคะ การ rebate lot คืออะไร อ่ะ อันนี้ก็อธิบายไปทำไปนะคะ เข้ามาที่หน้าเว็บนะคะ นี่ค่ะ การ rebate lot ก็ที่เขียนว่า rebate ให้เราใส่จำนวน lot ที่เราจะ rebate rebate ก็หมายถึงว่าการเปลี่ยน lot ให้กลายเป็นเงิน อ่ะ อย่างเว็บอื่นเนี่ยการ rebate lot ก็มีเหมือนกันแต่ อาจจะก็แค่ทำกำไรเก็บ buy sell ไปง่ายๆใช่ไหมคะ แต่การ rebate ของ Refiniz เนี่ยจะมีส่วนที่ดีอยู่ตรงที่ว่า เมื่อเราอะ กด rebate lot ในจำนวน หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย ในกิจกรรมสะสมหลอตแลกเงินล้าน ก็เขาจะให้กำไรเราโดยการที่ถ้าเรา แลก หนึ่งพัน เขาก็จะให้เราคูณสอง เข้าใจไหมคะ ในจำนวนที่เราแลก สมมุติเราแลก หนึ่งพัน หลอต เราก็จะได้กลับมาเป็นเหรียญใน คูณสองของเหรียญที่เราแลกไป ส่วน ถ้าใครแลกเยอะขึ้น แลกจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ อ่า หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ย เราก็จะได้ ในส่วนของ การคูณหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะได้เป็นคูณสามในการแลกในการ rebate นะคะ อ่า การ rebate ก็เห็นไหมคะว่าง่ายๆ ไม่ว่า เราจะเทรดกำไรเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นเนี่ย และเราจะเทรดกันไปทำไม ถ้าเราไม่สามารถเอาส่วนนั้นน่ะกลับมาเป็นเงินของเราได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีระเบียบเกิดขึ้น อ่า แค่นี้ละค่ะ ก็เป็นการจบการเสร็จสิ้นการอธิบายกัน ก็อาจจะดูสั้นไปนิดนึง แต่ว่า ก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้เข้าใจ ว่าการ rebate lot เนี่ย ก็มีส่วนดีนะคะ ไม่ได้ มีส่วนเสียว่า อ่ะ หลอต เก็บไว้เฉยๆ อย่างนั้นน่ะเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วน คลิปต่อไปหรือว่า กิจกรรมไหนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะ มาสามารถกดติดตามกันได้เลย หรือว่าเข้าไป ในส่วนของเว็บ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาเทรดกับเราเนี่ย ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ เข้าไปได้ที่เว็บของ Refiniz นะคะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย อ่า ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ